สวัสดีครับพี่น้องชาว MC นะครับวันนี้ผมอยากมาขอนำเสนอตัวแท่นพับเหล็กแผ่นนะครับขนาด4ฟุตความยาวอยู่ที่เมตร20เป็นฟันอิสระนะถอดฟันได้หมดนี่นะครับสามารถพับรางน้ำพับเหล็กกล่องพับอะไรพับได้หมดนะครับตัวนี้เป็นตั้งโต๊ะนะครับขนาด4ฟุตพับอยู่ที่ความหนาของเหล็กอยู่ที่ประมาณ 1.5 มิลนะครับนี่นะครับนี่ตัวใหม่เลยนะแล้วมาดูตัวหนึ่งที่ผมถอดฟันไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองพับกันดูนะครับนี่เราก็ถอดฟันเป็นอิสระได้หมดคุณจะพับเหล็กกล่องคุณจะพับกล่องอะไรได้หมดนี่ผมก็มีเตรียมชิ้นงานมานะอันนี้พับง่ายๆก่อนเหล็กหนาขนาด 1.2 มิลนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องมาตัดฉากนะเพราะงั้นเราจะเสนออีกตัวหนึ่งคือตัวเครื่องตัดมุมฉากนะครับผมตัดไม่ยากรบกวนพี่หนึ่งหน่อย โอเค นี่เราก็ได้4ฉากตรงนี้แล้วนะครับผม รบกวนพี่หนึ่งเรามาสาธิตการพับให้ดูว่ารับเหล็กกล่องพับยังไงลองพับดูซิเนี่ยแล้วก็ถอดฟันออกมาตามขนาดที่เราต้องการนะฮะว่ากล่องเล็กกล่องใหญ่แล้วก็พับได้แต่ขออย่าให้เกินเมตร 20เป็นพอ เอาละครับนี่เราก็ได้ชิ้นงานเป็นเหล็กกล่องเนอะกล่องเป็นกล่องเหล็กหรือกล่องสแตนเลสก็ได้หมดแหละนะแล้วเราก็ไปเชื่อมรอยขอบตรงนี้นะครับเพื่อปิดกั้นมันไว้เนาะ นี่มุมพับก็ออกมาก็โอเคนะไม่ได้แย่มากนะครับก็คมอยู่นะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะมาพับตัว U ให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เหล็กขนาดประมาณ 1.2 มิลนะฮะก็ออกมาก็โอเคนะฮะก็ขอบคุณพี่หนึ่งมากๆนะครับผมขนาดคนตัวเล็กๆก็พับได้ชิ้นงานเล็กๆไม่ใหญ่มากพับได้นะครับส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวไปดูในคอนเทนต์หรือด้านบนได้เลยนะครับทั้ง2ตัวที่ผมแนะนำไปนะฮะอย่างนั้นผมก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวต่อไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ